อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดี หืม อืม เขาเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ย ทำไมสีหน้าถึงได้แย่ขนาดนั้นนะ ข้าเองก็ไม่อยากเกี่ยวข้องใดๆกับนางเช่นกัน เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ใครกันนะที่บอกว่านางร้ายกาจและไร้สมอง ข้าว่านางฉลาดหลักแหลมไม่เบาเสียมากกว่า อีกทั้งไม่ว่าจะเรื่องวางแผนเล่นงานผู้อื่น หรือปิดบังตัวเองก็เก่งมากด้วย เพียงแต่ เซียวฉีหยู เจ้าควบคุมตัวเองได้ดีแบบนั้น มันน่าภาคภูมิใจจริงๆใช่ไหม ร้านอาหารในตัวเมือง องค์ชายอยู่เวลานี้ อันจิว จี้เซียว พวกเจ้าน่าจะรู้ตั้งนานแล้ว ว่านี่ต่างหากที่เป็นชื่อสถานะปัจจุบันของข้า เหตุใดถึงยังเรียกชื่อที่มันได้ตายไปกับกองไฟนั่นอีก ถึงแม้ว่าชื่อจะไม่มีใครใช้แล้ว แต่ไฟเมื่อสามปีก่อนก็ไม่ได้เผาไหม้ความศรัทธาที่ผู้คนมีให้ท่านเลย ท่านรู้หรือไม่ว่ามีคนจำนวนมากเพียงใดที่ยังภาคภูมิใจในภาพวาดของท่าน และมีผู้คนมากมายเพียงใดที่ยังแอบรอคอยการกลับมาของท่าน องค์รัชทายาทฝ่าบาททรงพระเจริญ เจ้าเมืองนานาประเทศ เตรียมพร้อมลงมือทุกเมื่อ พี่น้องของท่านไม่สามารถจะควบคุมใจที่มันร้ายกาจของพวกเจ้าเมืองต่างๆได้ เราต้องการท่านกลับไป เพื่อนำหน้าพวกเรานะพะยะค่ะ องค์ชาย ท่านยินดีจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเล็กๆเช่นนี้ไปตลอดชีวิตจริงๆหรือพะยะค่ะ ข้าคิดว่าครั้งที่แล้วข้าได้พูดไปชัดเจนแล้วนะ ชีวิตนี้ข้าจะไม่กลับไปเหยียบวังหลวงอีก ครั้งนี้ที่ข้ามาก็เพื่อจะรับสืบทอดจากท่านแม่ ที่พวกเจ้าเคยได้บอกข้าไว้ก็เท่านั้น กระหม่อมทราบดีว่าตอนนั้นองค์ชายถูกทำลายหัวใจ เอาเถอะเอาเถอะ ตอนนี้สมบัติยังอยู่ระหว่างทางมา พรุ่งนี้กระหม่อมจะให้อั้นจิวนำไปให้ฝ่าบาทด้วยตนเอง ท่านอย่าได้พยายามหาข้ออ้างอีกเลย ต่อให้ท่านจะไม่ยอมกลับไป แต่ไม่ว่าอย่างไรท่านก็คือเจ้านายของเหล่ากระหม่อมอยู่วันยังค่ำชีวิตความเป็นอยู่ของท่านในที่นี้พวกกระหม่อมจะต้องคอยดูแลเป็นอย่างดีแน่ ได้ส่งไปยังซอยข้างนอกสำนักเจ้าพระยาติ่งหยวนก็แล้วกัน อู้ว้าว ในที่สุดก็เสร็จเสียทีกลับบ้านกันหึ คนนั้นมัน สุยหลิว ข้ายังมีธุระ เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะ เป็นนางจริงๆ นางมาทำลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้ทำไม เงินล่ะเอามาหรือยัง ไม่งั้นข้าจะไม่ช่วยปิดความลับให้เจ้าแน่ อย่าเสียงดังสิ เจ้าอยากให้คนเขารู้กันหมดหรือไง เข้าไปคุยกันข้างใน อ๋อ ความลับของแม่หลินชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ ซ่องใจหัว ที่แท้ก็ซ่องนี่เองเหรอ ได้ถือโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมซ่องสมัยโบราณด้วยเลย ฮิฮิ วันต่อมา คุณหนูคุณหนูแต่งตัวเป็นผู้ชายเช่นนี้ล้อหล่อเจ้าค่ะ ดูดีกว่าพวกผู้ชายแท้ๆพวกนั้นอีกนะเจ้าค่ะ ไม่ใช่ แม่นางควรจะเรียกข้าว่าคุณชายนะเออ เก็บชุดที่ข้าใส่ออกจากสำนักเรียบร้อยแล้วหรือยัง เสื้อผ้าและเครื่องประดับต่างๆอยู่ในนี้แล้วเจ้าค่ะ อืม อีกเดี๋ยวเราสองคนแยกทางกันไป จะไปเดินเล่นที่ตลาดตะวันตกก็แล้วกันนะ ถูกใจสิ่งใดก็ ใช้ชื่อข้าซื้อได้เลย แล้วคุณหนูล่ะเจ้าคะ ข้าเหรอ วันนี้ตัวฉันคุณชายผู้นี้มีเรื่องต้องไปทำ เป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะก้าวเท้าไหนก็ท้าทายอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชทั้งนั้น ข้าต้องไปทำเรื่องสนุกๆนะสิ